สวัสดีค่ะ ทุกคน ก็ ตอนนี้ ตี 3กว่า นอนไม่หลับ เนื่องจากว่าอาการโรคไฟโบ ไมอัลเจียกำเริบ จริงๆมันก็ เป็นอยู่เรื่อยๆ ทีนี้ว่า ก็ต้องอาศัยยาค่ะ ยาแก้ปวด คือโรคเนี้ยเวลามัน กำเริบมา มันจะมีอาการปวดตามร่างกายนะคะ คือช่วงนี้เป็นบ่อย แล้วก็เราทำงานเกี่ยวกับนวดด้วยนะคะก็ ใส่ชุดนวดนอน คือนอนคนเดียวนะคะ ไม่ได้นอนกับ ครอบครัว โรคนี้คือ ถ้าจะให้หลับจริงๆ มันจะต้อง นอนในสถานที่ที่เงียบมาก คือใครก็นอนด้วยไม่ได้ถึงจะหลับ แต่จริงๆมันก็นอนไม่ค่อยหลับหรอกค่ะ มันก็ต้องอาศัยยาที่กินนี่ก็จะเป็นยาแก้แพ้ ตัวเนี้ย เม็ดเหลืองๆอะค่ะ ก็เมื่อก่อนก็ กินครึ่งเม็ด ตอนก็เม็ดหนึ่ง แต่ตอนนี้คือกิน2เม็ดแล้วถึงจะนอน หลับได้ แต่ว่าวันเนี้ย คือ พออาการมันกำเริบเนี่ย มันจะทำให้เราไม่สามารถที่จะทำงานได้ คือมันจะปวดไปหมด มันก็ ไม่มีเรี่ยวแรง จะปวดหัวค่ะ ปวดซีกนี้ ปวดซีกขวาลงมานี่เลย มันจะปวดลงมานี่ เป็นเหมือนไมเกรนนะคะ แต่ว่า มันจะปวดมาก อันนี้กระดุมหาย มันก็ ต้องกินยา และยาที่กินเนี่ย คือไปรักษากับคุณหมอมาพักหนึ่ง แต่ว่า คุณหมอบอกมันไม่มียารักษาหรอกโรคเนี้ย ก็คือมีแต่ยาระงับอาการ บรรเทาอาการ แล้วก็ยาปรับเคมี ส่วนยาปรับเคมีเนี่ยจะเป็นการปรับเคมีในร่างกาย อาการเจ็บปวดเนี่ย ของโรคไฟโบไมอัลเจีย มันจะเกิดจาก เส้นประสาท ในการรับรู้ความเจ็บปวดของเราเนี่ยมันสั่งงานผิดปกติ คือร่างกายเราจะ ปกติเหมือนคนทั่วไป ไม่แสดงออกทางกายภาพอะค่ะ ก็คือดูเหมือนคนไม่เจ็บป่วย ดูเหมือนแข็งแรงทั่วไปปกติ แต่ว่า พอมัน ปลายประสาทมันสั่งงานให้ร่างกายเราเจ็บปวด อาจจะเกิดขึ้นบางจุดอย่างเช่นปวดหัวที่เป็นเนี่ย มันก็จะปวดมาก ทีนี้ยาที่มันระงับอาการเจ็บปวดได้ดีที่สุดก็จะเป็นยาตัวเนี้ย เหลืออยู่เม็ดเดียวกิน โอ้โห จริงๆเขาไม่มีขายตามคลินิกทั่วไป เพราะว่ามันเป็นยาต้องห้ามนะ เขาเรียกว่าทามาดอน ตัวเนี้ยเม็ดหนึ่ง กินมันระงับเจ็บปวดได้ดี ก็คือเราสามารถที่จะ กินแล้วเราก็ทำงานได้ปกติเลย เนี่ยที่ทำงานได้ทุกวันก็คือยาตัวนี้นะคะ แต่จะพยายามกินไม่บ่อย ก็คือว่าต้องปวดหนักจริงๆที่จะกิน แต่อย่างวันเนี้ย พอดีมีลูกค้าช่วงเย็นจองนวด ก็เลยจำเป็นที่จะต้องกินเพื่อที่จะสามารถนวดได้นะคะ ก็ พอทีนี้พอเรากินช่วงเย็น ยาตัวนี้เอฟเฟกต์มันก็ทำให้เรานอนไม่หลับ มีอาการคันตามเนื้อตามตัวทุกจุดของร่างกายจะคันหมดเลย แล้วก็คอแห้ง จะคอแห้งตลอดเวลา คือจะต้องมีน้ำอยู่ใกล้ๆ อย่างอันนี้ก็ มีกระติกน้ำวางไว้ตรงปลายเตียง ที่นอนนี่คือนอนที่ห้องนวดที่บริการลูกค้าตอนกลางวัน กลางคืนก็เป็นที่นอนของเนี่ยค่ะ เพราะว่า เราไปนอนข้างบนกับครอบครัวไม่ได้ อย่างที่บอกคือเราจะนอนไม่หลับเนี่ย มันจะมีเสียงอย่างแฟนนอนกรนหรือว่าการขยับตัวของคนรอบข้าง หรือลูกอะไรอย่างเงี้ยจะทำให้นอนไม่หลับเลย ก็จำเป็นที่จะต้องนอนแยกออกมา นี่ก็ เป็น จริงๆ ถ้านับจริงๆนอนแยกกับครอบครัวนี่ก็นานแล้วนะ หลายปีแล้วล่ะ แต่ไม่เป็นกิจลักษณะที่จะมาแบบนอนแยกจริงๆเลยก็คือปีหนึ่งแล้วค่ะ จริงๆแล้วคนภายนอกไม่รู้ เราก็จะเหมือนคนแข็งแรงทั่วไป แต่วันเนี้ยที่ถ่ายคลิปวันนี้ก็คือว่า อยากจะแชร์ประสบการณ์ไออาการเจ็บป่วยของโรคเนี้ยว่ามันเป็นยังไง มันส่งผลกับเรายังไง แล้วทำไม ถึง ต้องมีการน้อยอกน้อยใจแล้วก็โพสต์ลงเฟซบ้างอะไรบ้าง ซึ่งบางคนที่เขาไม่เข้าใจเขาจะมองว่า เหมือนเราเครียดเรา แบบเกี่ยวกับทางจิตของเรามันจะไม่ปกติหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ผลมันก็มาจากไอ้โรคตัวเนี้ยไฟโบไมอัลเจีย แต่ว่า ทิพย์รู้ทันอาการของตัวเอง ก็จะมีการดูแล ตัวเอง อยู่เสมอค่ะ แต่ว่าอย่างวันเนี้ยตี 3กว่าแล้วก็นอนไม่หลับ ซึ่งจริงๆมันก็เป็นอย่างนี้ทุกวัน แต่ว่าวันเนี้ยมันยังไงอะคือก็อยากเล่า อาจจะพูด วนไปวนมาเบอร์บ้างก็ผลสืบเนื่องมาจากยา ตัวนี้ด้วยค่ะ แล้วก็ เพิ่งจะ อาการดีขึ้น จากอาการอักเสบของต่อมทอนซิลที่มันทำให้เจ็บคอนะคะ ก็มีส่วนของยาแก้อักเสบกินเข้าไปด้วย มันก็จะเบอร์บ้างอะไรอย่างนี้ จะพยายามนอนมาตั้งแต่ตอน 4 ทุ่มแล้วแหละ ปิดร้าน แต่ว่า นอน <coughs> คอแห้งแล้วเนี่ย มันก็นอนไม่หลับหรอกค่ะ ปิดไฟ ปิดทุกอย่างไม่ให้มีเสียงเลย ก็พยายามนอน ก็นอนไม่หลับ ก็ คลิปนี้ก็7 นาทีแล้วยังไม่ได้สาระอะไรมากมายเลย ก็เอาเป็นว่า คือ อยากให้ทุกคนเข้าใจนะว่า ไอ้โรคไฟโบไมอัลเจียเนี่ย จริงๆแล้วคนไข้ที่เขาเจ็บป่วยที่เขาเป็นเนี่ย จริงๆแล้วความจริงแล้วมันทรมานมาก นี่ที่คุยได้ที่พูดได้เนี่ยคือว่าตัวยาที่กินเข้าไปมันทำให้ร่างกายเราอ่ะมันชา มันไม่เจ็บปวดเนี่ย หยิกไม่ค่อยเจ็บหรอกนะ เพราะว่าเอฟเฟกต์ของยา มันจะเหมือนชาไปเลย แล้วก็จะไประงับพวกอาการเจ็บปวดด้วย นะคะ ก็ เป็นกำลังใจให้กับคนที่เป็นโรคนี้ด้วย จริงๆมันก็ มีไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ โรคนี้คือมันไม่ทำให้พิการ ไม่ทำให้ อันตรายถึงชีวิต แต่ถ้าคนที่รู้ไม่เท่าทันโรคนี้แล้วเครียดแล้วจิตตกมากเกินไป เกิดคิดสั้นฆ่าตัวตาย อันนี้ ก็เป็นไปได้เหมือนกัน เมื่อก่อนทิพย์ ก็คิดเรื่องพวกนี้เหมือนกันนะ ก็มีระบายลงเฟซบ้างอะไรบ้าง แต่มันก็เป็นแค่ความคิด ชั่ววูบหนึ่งที่มันรู้สึกว่า มันทำให้ชีวิตเราอยู่ไม่ปกติไม่เหมือนคนอื่นเขา คือทำงานเป็นลูกจ้างประจำไม่ได้แล้วนะคะ ทุกวันนี้ถึงต้องมาทำอาชีพนวด เปิดร้านนวด จริงๆแล้ว เราสามารถที่จะทำงานได้หลากหลาย เพราะเราจบป.ตรีการโรงแรม จัดการโรงแรมท่องเที่ยวมา อยากทำงานในโรงแรมเนี่ยแหละ เกี่ยวกับพวกสปานี่แหละ แต่ ประมาณ 4 ปีที่แล้วค่ะ ก็ ต้องออกจากงาน เพราะว่าโรคนี้แหละ ต้องไปรักษา แต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นโรคนี้ ก็เข้าใจว่าตัวเองเป็นไมเกรน ระยะรุนแรง มีเนื้องอกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ต้องไปสแกนสมอง ไปทำอะไรหลายๆอย่าง ปรากฏว่าไม่มีอะไรเลย นะ ความดันก็ปกติ แล้วก็จะมีอาการปวดท้องมาก ปวดเหมือนโรคกระเพาะอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนลำไส้ทะลุ คือปวดมาก ไปจนต้องส่งตัวไปโรงพยาบาลจังหวัดนะคะ อยู่ฉะเชิงเทรา ก็ปรากฏว่าไปส่องกล้องก็ ลำไส้สะอาด ไม่มีรอยแดง ไม่มีอะไรเลยค่ะ ส่วนทวารก็ปกติ มาเอ็กซเรย์อะไร ไม่มีอะไรเลยค่ะ ร่างกายแข็งแรงดีมาก นะ แต่ว่าอาการเจ็บปวดเนี่ยสิ มันทำให้เราทรมานมาก จนคนรอบข้างเขา มองว่า มันเป็นการเรียกร้องความสนใจหรือเปล่า แต่จริงๆไม่ใช่ ความจริงแล้วเรานี่พยายามที่จะ ทำตัวเองให้ แข็งแรงมากๆ ให้เหมือนคนปกติมากๆค่ะ แต่ว่าโชคดีที่แฟนของทิพย์เนี่ย เขาสัมผัสมาอยู่ด้วยกันมาเนี่ย เขาก็จะ ค่อนข้างที่จะเข้าใจนะ อย่างเขาก็ไปนอน กับลูก แล้วก็ดูแลลูกให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแค่ลำพัง ดูแลตัวเอง <laughs> แล้วก็ ดูแลร้านเนี่ยมันก็ เหนื่อยแล้ว เพราะว่า มันก็อย่างที่บอกมันดราม่า <laughs> มันเป็นปมในใจเราที่ <coughs> เราไม่สามารถที่จะ ดูแลลูกได้ค่ะ ตอนนี้ลูก5 ขวบแล้ว ดูแลลูกไม่ได้มาตั้งแต่ ลูกคลอดอะค่ะ เพราะว่าไออาการตัวนี้มันเป็นมาเป็นสิบสิบปีแล้วแต่เราไม่รู้ตัว มาเป็นหนักหลังจากที่คลอดลูก ก็จะต้องมีคนช่วยดูแล เลี้ยงดูให้ตลอดแม่มั่ง ย่าแม่ย่ามั่ง แฟนมั่ง พี่ป้าน้าอาของลูกเรามั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วยกันดูแล ถ้าวันไหนที่เราแข็งแรงดี เราก็จะดูแลเขาได้อะไรอย่างเงี้ย แต่เอาจริงเข้าทุกวันนี้คือรับผิดชอบแค่งานนวดของตัวเองนะ แล้วก็ ดูแลลูกค้าให้ดีที่สุด แล้วก็ดูแลตัวเอง แต่ทุกวันนี้ก็เรื่องอาหารการกินก็ไม่ได้ทำค่ะ ทำไม่ค่อยไหว <laughs> ก็แฟนทำให้กินช่วงเย็น ก็อยู่กันอย่างเงี้ย ถึงได้อยู่ได้นะคะ ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจ เดี๋ยว จะไม่ให้มันนานมากก็แค่ 13-14 นาทีก็พอนะคะ คือก็เอาเป็นว่า โรคนี้นะคะ มันพูดยาก มันเป็นโรคที่แบบเซนซิทีฟในเรื่องของจิตใจด้วย คืออาการมันเกิดทางกายภาพ เกิดทางร่างกายเรา แล้วมันทำให้เราไม่ปกติแล้วทำให้จิตเรามันวิตกกังวลไปด้วย เครียดด้วย เป็นปัจจัยตามมาที่ทำให้อาจเกิดภาวะทางด้านจิตได้ที่คนที่เป็นหนักๆและไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้ก็ต้องไปพบจิตแพทย์ซึ่งเป็นประวัติที่ไม่ค่อยดีแล้วยิ่งทำให้เขาเครียดไปใหญ่แต่ของทิพย์ยังไม่ถึงขั้นนั้น คือพยายามใช้ธรรมะอะไรเข้ามาดูแลตัวเอง ไม่ให้ตัวเองแบบ จิตตกหรือว่าเครียดหรือว่าเป็นแบบโรคประสาทไปเลยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็แค่เบื้องต้นดีที่ว่าเรายังรู้เท่าทันแล้วก็ศึกษาเกี่ยวกับโรคนี้คือในเมืองไทยอ่ะ ผู้คนเขาไม่ค่อยเข้าใจหรอก เขาในแพทย์เขาก็จะเรียกเป็นภาษาไทยว่ากลุ่มกล้ามเนื้อ เอ็นข้อต่อปลายประสาทอักเสบจริงๆแล้วมันเป็นทุกจุดในร่างกายเป็นข้อต่อเป็นข้อศอกข้อเข่า เป็นในเส้นประสาท เป็นในเส้นเอ็น นะคะขึ้นหัวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเป็นปวดในสมอง คือเป็นไปได้หมดแล้วแต่ว่าไอ้ปลายประสาทที่มันจะสั่งงานผิดปกติมันจะไปทำให้เกิดตรงไหน นะก็ วันนี้ก็ <laughs> ตี 3:30 แล้ว ก็ แค่นี้ก่อนนะคะแล้วก็ ถ้า วันไหนเดี๋ยวอยากคุยอยากบอกทุกคนหรือว่าให้ข้อมูลเกี่ยวกับโรคนี้เพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวถ่ายคลิปใหม่สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะคะแล้วก็ ขอแค่ทุกคนเข้าใจไม่ได้ต้องการกำลังใจอะไรมากมายว่า แต่ก็แค่ให้ทุกคนเข้าใจเกี่ยวกับโรคนี้ก็โอเคแล้วค่ะเพื่อได้ให้คนที่เขาเป็นโรคเดียวกันเนี่ยเขาสามารถอยู่ในสังคมได้ ไม่เตลิดเปิดเปิงไปไกลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะ โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ